โอเคสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแพ็คพัสดุให้พี่คนนี้นะคะ นี่ พี่เขาจะสั่งเป็นสกุชชี่ไปทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ มันจะมีหนึ่งชิ้นนะที่แจ้งตำหนิไปแล้วว่ามีตำหนินะคะก็คือนี่เนาะก็ที่บอกไปว่ามีตำหนิก็คือตัวนี้นะคะ นอกนั้นก็ไม่มีเนาะโอเคทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ ก็จะมีนกคู่มีดินสอมีเจ้าตุ๊กตาล้มลุกมีแนวหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นของแถมจากทางร้านเล็กๆน้อยๆนะคะ พรุ่งนี้ก็จะส่งให้เป็น เจ แอนด์ ที นะคะ ขอ drop กล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเคค่ะ ของพี่คนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ จะส่งพรุ่งนี้นะคะ โอเคเนาะ มา ต่อมานะคะ ก็จะเป็นของน้องอีกคนนึงเนาะ น้องคนสุดท้ายและท้ายสุดเลย จะเป็นของน้องคนนี้ นะคะ น้องก็สั่งสกุชชี่ไปจำนวนประมาณนี้เดี๋ยวให้ดู อ่ะ น้องก็สั่งไปเป็นเบอร์เกอร์หนึ่ง หัวใจมีสามดวงนะ หัวใจสามดวงนี่ หัวใจสามดวง นะคะ หัวใจสามดวงนะ นี่หนึ่งสองสามนะคะนี่ แล้วก็จะมีเป็นโดราเอมอนหนึ่งชิ้น มีเป็นเค้กหนึ่งชิ้น มีเป็น ซัน เอ้ยเดี๋ยว เป็น บันซานหนึ่งชิ้น โอเคไหม แล้วก็จะมีเป็นงานดื๋อนะคะ งานดื๋ออีก อันนี้สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้นนะคะ งานดื๋อ แล้วก็จะมีสกุชชี่อย่างนี้อีกหนึ่งชิ้น สองชิ้นนะคะ อ่ะ แล้วมีอะไรอีกไหม อ่ะ นอกนั้นก็จะเป็น เป็นนางเงือกนะคะ นางเงือกที่มีแพ็กเกจสองชิ้น เอ้ย แพ็กเกจหนึ่ง สอง แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่สามนะคะ โอเค แล้วก็ตัวที่สี่จะเป็นตัวนี้ที่ไม่มีแพ็กเกจนะคะ โอเค ตามนี้เนาะ ของครบนะจ๊ะ อ่ะ อันนี้คือเขี่ยให้ดูเลยนะ โอเคนะคะ โอเค แล้วก็จะเป็นของแถมก็คือ เหมือนกันกับกล่องแรกเลยนะคะ โอเค งั้นขอดอกกล้องมาตามติดสกอตเทปเสร็จนะ โอเค อันนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ จะส่งพรุ่งนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะมาหนุนๆไปแล้ว บ๊ายบาย